มาดูคุณพ่อทำอะไร โอ้โห
โอ้ เก่งแค่บนไหม
คุณตานี่สุดยอดนะคะ ไม่ได้แก่อย่างเดียวนะคะ เก่งด้วย
โอ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ จ้าวันนี้มาดูคุณตาทองคำนะคะ คุณพ่อรักษาแบบโบราณนะคะ ประคบร้อน
ขาวจั๊วะ งาหยวก
ใช้น้ำร้อนประคบตรงแผลนะคะ ให้แผลเขาเป่งออกมานะคะ หรือไม่ก็ยุบลงอะค่ะ มันเป็นแผลเก่าที่อักเสบ
สุนัย สุนัย
มาถอย ถอยขึ้นมาถอยถอย
ถอยตาถอย ใครอยากกินกล้วย อะไรก็เตอกระเต่าเนาะเกิดเตอสกวะ
นั่งลงนั่งลงแจบลงห้วย นั่งลงแจบลง
ดึงตะหนังตัวไหมเนาะ
โอ้ เก่งแค่บนไหม
คุณตานี่สุดยอดนะคะ ไม่ได้แก่อย่างเดียวนะคะ เก่งด้วย
ล่าง เลือกได้ยิง เอานี่ห้อง
<laughs>
พอแล้วขึ้นเพื่อ เร็ว ขึ้นขึ้น ขึ้น
โอ้ยังเก็บกล้วยวะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ลุกขึ้นมาตาโยน เออ
มานี่เลย มวย อาปาก
ตลาดพืช
ถอยดุน
คุณตาทองคำเป็นช้างงาที่ชราแล้วนะคะ อายุ70ปีขึ้นนะคะ
อันนี้มองให้เขาตามตรงที่ บายอาจิงจะสุกดูดึงเนี่ยตัดเด็ดแบบมันเอาตัดอยู่เนี่ยแบบเอา เดี๋ยวต้องช้างก่อน มวยหัดรถนี่
เนี่ย
ลุกค่อย
มาดูคุณพ่อทำอะไรโอ้โห เนี่ย
แล้วเราทบคืออะไร
ดิ นาดิงตาลบตัวไหมรู้จักลบด้วย
รู้ เลือกปลาเลยเนาะ หัดตัวไงง่ายกัน เออเสียงเราโต๊ะถึงแต่งาน แต่เราทำโน้ถึงล้อจับหัวโต๊ะนะ มันถึงครั้งแล้ว ไอ้ลองถึงในเราเวียนอันถึงเฮ้ยอันถึงเว้ย ไอ้ลองถึงเวียนเจรอฮะแน่
ไอเป็นงายวกได้ไอ
บีเออบีไงถึง ขออันถึงโต๊ะ มีใส่มักใจไอ้บืนมักมองเสียงเลยไปมักจับมึงเอามักใจ แค่กัดชั่วโมงก็ยอมบัดถึงใจ
หมดแล้วจะกินหรือเปล่าเหอะ ไปดูคุณตา
ไปลำไผ่
กินแต่กล้วยนะคะ
ถ่ายมือคือกินเท่าได้หน่อย
รอ ไอรอ
เออ
คุณตาหล่อมากนะคะ สมัยหนุ่มๆถ้าจะรอ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาชมคุณตาทองคำแค่นี้นะคะสำหรับคลิปหน้าทางเราจะทำคลิป อะไรให้ท่านผู้ชมดูนั้นก็อย่าลืมติดตามเราด้วยนะคะติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราช่องคนกับช้าง Family ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ตาทองคำบ๊ายบายกันเตะ
จะรู้
<laughs> บ๊ายบาย